พี่แน็กมาทำคลิปดอกกุหลาบ จากอันนี้นะ ทำไปแล้วรอบนึง อันนี้ ซาลามิ เราก็เอาชิ้นมันวาง ครึ่งครึ่ง รอบด้าน รอบด้านเลยนะ แป๊บหนึ่งอือหือ พี่แน็กต้อง stop วิดีโอไว้ก่อนกลัวมันจะเลยเวลา เราก็ทำชั้นที่สองให้มันหย่อนลงไปข้างล่างเยอะกว่ารอบแรก ให้มันหย่อนลงไปข้างใต้แก้วนะ ต้องการกลีบมากๆก็ซ้อนไปเยอะๆนะจ๊ะ พี่แน็กไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้หวีผม เลยใช้แอป นี่ แล้วมาดูกัน ขออีกสองอัน ขออีกสองอัน ฟึบ ชึบ เสร็จละ แล้วเช็ดมือหน่อย แล้วทีนี้เราก็จะมาคว่ำ คว่ำลงที่จาน มันมือถือก็จะคว่ำไปด้วยไหมเนี่ย คว่ำนะ จับคว่ำนะ บีบบีบหน่อย คว่ำลงที่จาน เดี๋ยวจะคว่ำลงก็เอากล้องมาให้เห็นหน่อย แป๊บนึง โอ้ย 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 ก็ลำบากหน่อยนะ นี่ เห็นไหม มองเห็นปะ นี่ จบคลิปแล้ว Happy Valentine's Day!